ครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมผสมเล่นไปอ่ะค่าเสียหายเมื่อกี้ชิ้นละ สิบห้า เอ็ม ที่กูผสมทิ้งไปเมื่อกี้ สามสิบ เอ็ม ฮะ วันนี้เนี่ยนึกคึ้มอยากจะเป็นนินจาชิโนบิฮะ หนึ่งพันฟองคุณผู้ชม ตีเป็นเงินบาทคิดกันง่ายๆครับผมฟองละ สามสิบเก้า บาท หนึ่งพัน ฟอง สามหมื่นเก้าพัน ชิวชิว ชิวชิวคุณผู้ชมเรามาดูกันว่ามีของอะไรอยู่ในไข่นี้บ้างนะครับไข่ชิโนบิเนี่ยนะครับผมก็มีตั้งแต่เซตระดับ rare นะครับซึ่งระดับ rare เนี่ยนะครับผมถ้าเราใส่ครบเก้าเซตเนี่ยนะครับเราจะได้ท่า E Special ขึ้นมาขึ้นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกัน นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่มันไม่ได้มีแค่ rare อย่างเดียวในนี้นะครับผมในนี้มันจะมี unique ด้วยนะครับ unique เนี่ยใส่ครบสามส่วนหกส่วนเก้าส่วน status ก็จะบวกตามนี้นอกจากเซตชิโนบิเนี่ยก็ยังมีของแบบเกลือๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งวันนี้เราคาดหวังกัน หนึ่งพัน ฟอง ครบเซตฮะ <laughs> มันยากมากการนี้เราจะคาดหวังครบเซตเนี่ยยากเลยเอาเป็นว่าให้ได้ระดับ rare สัก สักสามชิ้นขอมากไปไหมเนี่ย <laughs> เริ่มกันเลยคุณผู้ชม หนึ่งพัน ใบ ระหว่างเปิดเดี๋ยวผมก็จะชวนคุณผู้ชมคุยไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันน่าจะนานพอควรเลยคุณผู้ชมหูพันใบอ่ะ นี่เปิดทั้งวันเนี่ยจะหมดหรือเปล่าเนี่ยแล้วเปิดช้าด้วยนะเปิดทีละใบดู น่าจะมีระบบแบบเปิดทีละร้อยใบอะไรอย่างเงี้ยเงินมันได้เผาเร็วๆหน่อย ขออนุญาตชวนคุณผู้ชมคุยนิดหน่อยนะครับผมเกม Zone Four เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมเก่าแก่นะครับผมอุ้ยได้สิบห้าอันเลยเหรอบวกห้าถึงบวกสิบเฮ้ยแล้วถ้าผมเปิดได้บวกสิบ สิบห้าเม็ดผมจะทำยังไงเนี่ย เอาว่ามันเป็นเกมเก่าแก่นะครับผมมันเป็นเกมที่ปูฐานให้กับชีวิตผมเลยจะเรียกว่ามีวันนี้เพราะ Zone Four ก็ไม่เวอร์เกินไปอ่าสำหรับตัวผมเองนะครับ โอ้โหทำไมมันได้หลอดฉีดยาเยอะจังเลยวะคุณผู้ชมเออเนี่ยคูณสามเนี่ยได้ใช้นี่ผมไปเก็บเลเวลมานะตอนนี้เวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับหลายๆคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่เห็นมีแบบว่าไป พี วี พี เลยอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆก่อน เราเปิดตัวเนี่ยต้องอลังการเลยแบบว่าบวกเก้าทั้งเซตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นนะครับผมอยากเปิดตัวแบบมีชิโนบิครบๆเลย เอ็ก เอ็ก เลยนึกออกปะ พวกสกง skill เนี่ยเดี๋ยวเราจะมี content บวกกันนะครับแต่ตอนนี้มันมีไข่ชิโนบิมาแล้วไงผมก็อยากที่จะลองเปิดดูบ้างนะครับทำไมมัน มันไม่ได้อะไรเลยวะคุณผู้ชม หรือว่าหรือว่ามันจะมาหลังๆมีส่วนปะ ระหว่างนี้โม้ชวนคุยไปเรื่อยๆนะครับผมมันเปิดได้ทีละใบคุณผู้ชมเฮ้ยเกลือว่ะคุณผู้ชมมันเปิดรัวๆไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่สามารถแบบปุ๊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 บอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องกดทีละอันทีละอันเลยแต่ถึงเราจะได้ของเกลือเนี่ยเราก็ของไปขายได้นะไอ้พวกของพวกเนี้ยไอ้รอบที่แล้วที่เราเปิดได้ไอ้บัตรลงดันเยอะๆคุณผู้ชมจำได้ปะผมเอาไปขายเนี่ยผมได้เงินมาประมาณสิบเจ็ด สิบแปด เอ็ม นี่ผมเอาไปจ้างเขาลงซับซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยเงินเหลือประมาณ สิบหก เอ็ม นะครับก็ถือว่าก็ไม่ถึงกับเกลือนะถือว่าเราได้เงิน เอ็ม มาใช้ด้วยนะครับเนี่ยคูณสามเงี้ยห้าสิบใบไปแล้วว่ะคุณผู้ชมยังไม่เห็นแม้แต่เงาแต่ผมไม่ดูรีวิวนะที่คนอื่นเขาเปิดกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกลือฮะ <laughs> คือเกลือกันเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่แบบใส่เซ็ตชิโนบิครบเซตหรือยังนะในเซิร์ฟนะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์โอ้โหมันออกยากมากเลยคุณผู้ชม แค่แบบระดับ unique เอาแค่ unique นะ unique นี่คือระดับที่แบบยังไม่สามารถกด skill E ได้นะ เนี่ยผมได้อ่ะมาถึงผมได้ unique เลยพูดปุ๊บได้หมวกนะครับเป็นหมวก unique หนึ่งอัน มาแลไปเลยจบจบอยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยอ่ะร้อยใบแรกเนี่ยเราอุ้ย มาลัวๆว่ะนี่ได้เป็นผ้าพันคอด้วยนะผ้าพันคอแบบนินจาชิโนบิมาต่อได้ไหม ปีมันโลภนะความโลภมันเริ่มเข้าคอกงามไปปีมาอีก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 เยอะๆมาอีกเยอะๆเอ้ย เสื้อมาเอาเว้ยหมวกเสื้อผ้าพันคอคุณว่าไงอะมาสามชิ้นเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมนี่ไม่เกลือนะเฮ้ยผมไม่ดูรีวิวเนี่ยคนอื่นเขาเกลือกันยับแต่ไอ้ปิมอาจจะไม่เกลือก็ได้ มองในแง่ดีเข้าไว้สิ ไม่คิดเราได้เหรียญเยอะนะไอเหรียญโยกตู้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปโยกตู้กันด้วยนะครับจากไอพวกของแคสที่ผมได้มาเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้ยกตู้กันด้วยนะครับโอ้โหร้านค้า ได้เยอะมากครับกูเปิด กูเปิดจนเป็นบ้าครับนี่กำลังจะเข้าสู่หนึ่งร้อยลูกแรกนะครับได้ชิโนบิมาสามชิ้น เนี่ยคือหลังจากที่ได้ไอเสื้อล่าสุดมา ก็คือเงียบเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อยใบแรกนะครับได้มาสามชิ้นนะชิโนบินะครับผมเป็นระดับ unique นะครับเฮ้ยทำไมไม่มาแบบ rare ไปเลยแอคแอคไปเลยไปมานั่งแอคโชว์สาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมว่าเราจะได้ rare สักกี่ชิ้น หนึ่งพัน ลูก สามหมื่นเก้าพัน บาท สักสามชิ้น จริงๆหรือครบเซตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยพอจะเป็นไปได้ปะ หรือว่าขอมากไปถ้าหลายๆคนนะเขาได้ unique มาเขาก็สามารถเอาไปอัพได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเอาไปอัพเพิ่มแบบให้มันเป็นระดับ rare อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คือทุนก็ต้องหนาหน่อยนะครับบวกกับต้องใช้ดวง ผมเห็นอยู่นะครับติดตามอยู่ในกลุ่มเอางี้คุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ rare เลยอ่ะช่วยกันคอมเมนต์ปลอบใจด้วยโอเคป่ะ <laughs> ผมไม่อยากนั่งแห้งคนเดียวแบบเหมือนคนที่ถูกรังแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผ่านไปแล้วยี่สิบใบนะครับยังไม่มีอะไรออกมาเลยออกมาแม้แต่เข็มฉีดยาจะเอาไปฉีดใครอ่ะสี่สิบห้าสิบอันโอ้ยให้มาไม่คิด เหลือเชื่ออ่ะ ขอบนหน่อยมาหน่อยลูกพ่อชิโนบิเอ้ยอย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อรู้ถึงไหนอายถึงนั่นโห rate แม่งโหดเหมือนกันว่ะอันนี้ rate โหดนะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็นร้อยกว่าใบแล้วนะครับแม่งยังไม่มาเลยครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ะ โอ้โห เชี่ย สองร้อยใบแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วพิมพ์ได้มาสี่ชิ้นครับเป็น unique หมดเลยแต่ก็น่าจะปกติไหมสำหรับคนที่เปิดไข่ rate ประมาณนี้คือปกติไหมคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเหลือแปดร้อยใบคุณผู้ชมกำลังใจในการเปิดตอบผมเริ่มจะถดถอยแล้วนะครับความรู้สึกตอนนี้ นะครับ คือมันดูแบบ พูดตรงๆนะมันดูสิ้นหวังมากเลยครับ จาก rate ที่เปิดตอนนี้เนี่ยเขามี rate บอกไหมว่าเปอร์เซ็นต์ออกเท่าไหร่อะไรยังไงพวกของ rare อะผมอยากได้สักชิ้นสองชิ้นนะมันจะได้ไม่น่าเกลียดเกิน มันเปิดลำบากมากเลยไข่เนี่ยทีละลูกทีละลูก ได้นี่อีกแล้ว ใช่ไหมคุณผู้ชมมันเป็น unique ป่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมผมได้ unique ใช่ไหมหรือว่า rare วะ unique ครับ <laughs> แม่งซ้ำ คุณผู้ชมผมได้ของซ้ำ <laughs> มึงมา unique ได้ไม่ได้ว่าแต่แบบ มึงช่วยมา มึงมาซ้ำทำไมอ่ะ <laughs> มึงมาได้เว้ยแต่แบบไม่ซ้ำอ่ะไม่ให้มันไม่น่าเกลียดนะ โอ้ยเกม <laughs> แม่งหมดกำลังใจในการเปิดเลยว่ะนี่ผ้าพันคอเดี๋ยวพันคอกูตายได้เลย <laughs> มาหน่อยมาหน่อยลูกพ่อมาหน่อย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  กำลังใจมาแล้วกำลังใจมาแล้ว ได้หน้าครับผมได้หน้าชิโนบิ ได้หน้าได้หน้าหน้ายังไม่มีเอาล่ะได้มาห้าส่วนแล้วครับผมกางเกงถุงมือใช่ไหมกางเกงถุงมือแล้วก็เอ่อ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 หมวกหมวกอันนี้หมวกบัวเนี่ยอันนี้คืออะไรวะดูดิอ่ะหมวกมีแล้วนะครับผมเหลือผมครับผมชิโนบินะครับผมเออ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 เฮ้ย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 ทำเล่นทำเล่นไม่แย่เว้ยไม่แย่แต่อยากได้เป็นแล ถ้าเป็นแลมันจะชื่นใจกว่านี้พูดถึงเออ เดี๋ยวอันไหนที่เราได้ซ้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปผสมต่อนะครับผมเผื่อจะได้ระดับแรนะครับก็เอาจริงก็ฝันลมๆแรงๆอ่ะนะครับ แต่ก็เปอร์เซ็นต์มันก็มีไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลย นะครับมาหน่อยเฮ้ย จะสามร้อยใบแล้วนะ เองจะไม่ออกเลยเหรอ ให้มาทำไมเนี่ยขวดยาเนี่ยเหลือเชื่อว่าเกม <laughs> อ๋อเขาเห็นว่าเราลงดันบ่อยไง ช่วงนี้ผมเก็บเลเวลลงดันไงเขาก็เลยให้เรามาไว้ ใช่ปั๊มยงปั๊มยาปั๊มมานาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่น่าใช่ <laughs> เกลือเกลือกูเกลือ โอ้ได้หมวกอันนึงครับผมถ้ากับหมวกเราได้ซ้ำมาสองอันแล้วนะครับ แม่งเอ้ยหมวกแม่งอันนึง <laughs> มึงไม่มาระดับแรวะฮะ ไม่ไม่มาระดับแรให้มันจบจบไปเลยมาเป็นระดับนี้ทำไมอ่ะโอ้ย unique กับกูมีเยอะแล้วโอ้ยเกมไม่กวนตีน สามร้อยใบครับได้หมวกมาสามใบ เดี๋ยวลองดิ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 ลองผสมดิเขาผสมกันยังไงนะผมแบบไม่ได้ผสมนานแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองพร้อมกันเลยนะครับจะได้รู้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลาผสมนี่มันคือนี้คุณผู้ชมมันต้องใช้ทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้ สมมติว่าเราซื้อมาสักห้าอันก่อนลอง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 ให้รู้ อันนี้ปะ แบบนี้ปะและอันนี้คือเหรียญอะไรอ่ะผมไม่รู้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรโพเทคมันเอาไว้กันเหรอ ใช่ไหมแต่ ครับ ลุ้นๆนะ ลุ้นๆนะ กูต้องมานั่งเปิดไข่ต่อสภาพอ่ะลองให้รู้ว่าถ้าเราจะผสมจาก unique ไป rare จาก rare ไป legend อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะประมาณนี้ นะครับถือว่าซื้อความรู้ให้คนดูได้ดูไงคุ้มอยู่นะมึงนะงั้นเดี๋ยวผมเปิดยาวๆเลยคุณผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวปิดกล้องตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับห้าร้อยใบแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีระดับ rare มาเลยสักชิ้นครับมี unique ล้วนๆเลยนะครับหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับตอนนี้ <laughs> rate มันโหดแบบ โหดไปอะ ห้าร้อยใบนะครับผม unique มาทั้งหมด สี่ สามสิบสองนะครับเราย่อยทิ้งไปสองก็มาทั้งหมดสิบสี่ชิ้นก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผมอีกห้าร้อยยาวๆอย่างที่บอกนะผมจัดมา หนึ่งพัน ลูกผมกดหมดแน่นอนครับ ให้เหลือสักสามร้อยห้าสิบใบดีกว่าเดี๋ยวผมแบบไปส่องดูราคากันนิดนึงผมอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ไม่ออกยากขนาดนี้ราคามึงต้องแบบนิดนึงแล้วนะราคามึงต้องโหดนิดนึงอ่ะกดส่องเลยชิโนบิ ชิโนก็น่าจะขึ้นแล้วมีระดับ unique นะครับผมอุ้ยเดิมๆไม่มีขายเลยเหรออ๋อมีมีมีโอ้กูตกใจหมดเดิมๆไม่มี ชิ้นละ เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม เลยคุณผู้ชมแหวนเนี่ย เก้า เอ็ม แล้วเมื่อกี้ที่ผมผสมเล่นไปอ่ะค่าเสียหายเมื่อกี้ หมวกชิ้นละ สิบห้า เอ็ม ที่กูผสมทิ้งไปเมื่อกี้ สามสิบ เอ็ม ฮะ แลแม่งชิ้นละ หกสิบ เอ็ม ครับอันนี้คือถุงมือนะนะครับส่วนเสื้อเนี่ย หกสิบห้า เอ็ม แหวนครับโอ้โห ร้อย เอ็ม มึงตั้งให้ใครซื้อเนี่ยโอ้โหหน้า แปดสิบเก้า ส่วนรองเท้าเนี่ยนะครับผมอีก แปด เอ็ม คุณผู้ชม <laughs> แล้วผมกดทิ้งแบบโอ้โหไม่มีเยื่อใยเลยอะโอ้ย PRIMKUNG ติดตลกเกิน อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการ speed รัวๆแล้วนะครับผมอีกสามร้อยห้าสิบใบเดี๋ยวไปดูบทสรุปกันนะครับว่า หนึ่งพัน ฟอง ได้อะไรบ้างเรียบร้อยครับผม หนึ่งพัน ใบไม่ได้ของแรเลยสักชิ้นเดียว ผมจะร้องไห้เลยเนี่ย <laughs> น้ำตาผมแม่งจะไหลเลยฮะ ได้ของ unique มาเนี่ยสอง สี่ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบ บวกกับในคลัง ยี่สิบห้า ชิ้น แล้วบวกกับไอ้สองอันที่เราย่อยไปก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ถ้าตีไป ชิ้นละ หก เอ็ม ถ้าเราเอามาคูณ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ หก ร้อยหกสิบสอง เอ็ม นี่เฉพาะชิโนบินะคุณผู้ชมแต่ถามว่าคุ้มไหม ไม่ฮะ มันควร มันควรจะมีแลสักชิ้นหนึ่งอ๋อ และที่สำคัญนะไม่ครบเซตด้วย <laughs> ขาดสองชิ้นครับเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมถุงมือนะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับนี่มีคนขายรองเท้าอยู่แต่ว่าเป็นของเซล่านะครับซึ่งถ้าผมดึงมาเนี่ยผมก็ต้องไปเปลี่ยนอีกนะครับผมเป็นของจูนะครับซึ่งตัวละครผมเนี่ยเป็นจูเรียบร้อยไม่มีขายด้วยฮะไม่มีขายด้วยคุณผู้ชมแล้วหมวกเนี่ยตอนนี้ สิบห้า เอ็ม เข้าไปแล้วโอ้ เชื่อผมอยากย่อยอีกว่ะเผื่อแม่งมาไง <laughs> เผื่อดวงดีมาไออันนี้มันคืออะไรวะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้ไออันเนี้ยที่มันเขียนว่าการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายอ่ะมันมีไว้ทำอะไรวะกรุณาเลือกเครื่องแต่งกายที่คุณต้องการค่าธรรมเนียมคือห้าหมื่นมันมีไว้ทำอะไรอ่ะลองไหมต้องการโคนอ๋อมันคือการโคน โอเค นึกว่าอะไร โถ่ ตามที่เราได้สัญญากันไว้นะครับผมเมื่อต้นคลิปเนี่ยนะครับผมบอกว่าผมเนี่ยจะไปโยกตู้ใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โห <laughs> ผมต้องขายของเพียบเลยนะครับที่ได้มาเนี่ยพวกเหรียญพวกเลยโอ้โหบานตะไทยอ่ะเดี๋ยวเอานี้ไปก่อนอันนี้แล้วก็เอาอันนี้ไปย่อยด้วยนะครับมีอีกไหมมีแหวนอุ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วมีอะไรเก็บได้อีกอ่าแหวนแหวนแหวนเอาแหวนฮิปฮอปมาย่อยด้วยนะครับผมอยากเอาแหวนนี้มาย่อยด้วยอ่ะอ่ะแล้วก็มีแหวนหมีนี้นะครับอุ้ยเต็มเต็มเต็มแหวนหมีโอเคเดี๋ยวเราไปย่อยกันนะครับหาเรื่องถลุงเงินเล่น <laughs> นี่ผมเปิดแหวนมาก่อนเลยคุณผู้ชมแหวนฮิปฮอปนะครับแหวนฮิปฮอปนี่ โหระดับ unique เลยนะคุณผู้ชมถ้าเราไปโยกเนี่ยเราอาจจะได้ rare เลยนะเว้ย <laughs> โคตรเพ้อเจ้อกูโคตรเพ้อเจ้อเลยไอแหวนฮิปฮอปนี่มันราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยถูกคุณผู้ชมราคาประมาณ สอง เอ็ม อย่างนี้ต้องจัดให้หมดนะ lollipop เอ่อขออนุญาตเก็บไว้อมมันหนึ่งนะฮะ <laughs> หลังจากนั้นเราไป channel จีนครับไปแบบคนน้อยๆเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดผมถ่ายคลิปตอนเที่ยงคืนเนี่ยคนยังแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อยู่เลยมาแล้วจ้ามาแล้วพี่มาแล้วพี่พร้อมจะโยกให้หน้าสั่นเลย <laughs> บอกอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเราเนี่ยใส่ระดับ unique เข้าไปนะครับแล้วเราก็ใส่ชิปเข้าไปนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ระดับ rare หรืออาจจะได้ unique เหมือนเดิมแต่ถ้าแตกเนี่ยมันจะได้มาเป็นผงซึ่งผงเนี่ยสามารถเก็บสะสมเอาไปแลก cash ได้อีกด้วยนะครับโยกครั้งหนึ่งห้าแสนคุณผู้ชม ไปครับ ไปต่อ ชีวิตมันต้องสู้เป็น ไปว้าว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 ระดับแรกระดับแรกระดับแรกโคตรคุ้มโอ้คุ้มเกินโอ้ เก็บเลยนี่เราเก็บไว้ใช้เลยเราได้ถุงมานะครับเป็นถุงเงิน ไปต่อดีปิมดวงมันมา เองจะมากึกมากาแค่นี้ได้ยังไง เด็กมันเอาไปพูดต่อนะว่าเองมันขี้ข้าตาขาว ไป แตกฮะ แตก ไปต่อไป ฮับป่า โคตรเจ็บโคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลยแหวนไอแหวนนี่ระดับอะไรอ๋อ unique เหมือนกันคุณผู้ชมเฮ้ยผมขอดู status แหวนได้ปะเผื่อ status มันแหวนมัน เป็นแหวน เอส พี นะครับผมแล้วก็ทีม ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไปเลยไปเปลี่ยนไปเป็นของ rare ให้พี่หน่อยได้ไหมอ่าไอแหวน rare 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 ไม่นะมึงม่วงมาเลยฮะ โอ้เจ็บเจ็บไปทั้งหัวใจ ไอแหวนนี่เหมือนกันไอแหวนนี่ก็ unique ครับไปครับ โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก จะร้องแล้วกูกูจะร้องแล้ว กูจะร้องแล้วไป ไป อ้า แม่ง ได้มาชิ้นเดียวคุ้มไหมเนี่ยคุณผู้ชม แม่งได้มาชิ้นเดียวฮะโอ้โหเจ๊งไอเศษเมื่อกี้เอาไปทำอะไรนี่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมห้าอันที่แตกแลกได้หนึ่งอันนะครับผมนี่ผมแลกเลยแลกหนึ่งอันและเราก็ไปโยกต่อเข้าลูปเดิมแต่รอบนี้ผมมั่นใจว่ามันมาผมมั่นใจว่ามันมาแน่นอนคุณผู้ชมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมหน่อยขอบคุณมากครับผมเยี่ยมบริกูดมากเด็กๆสาม สอง หนึ่งไปครับ นั่นไง <laughs> พอพอเจ๊ง อ่ะถือว่าขำๆ นะครับ ปวดหัวว่ะ <laughs> เออแต่โคตรสนุกเลยมันได้ feel แบบเดิมๆกลับมาเหมือนกันเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวผมหาตั้งร้านขายของที่ได้มานะครับผมเป็นเงินทุนขายของและได้เงิน M เอาเงิน M มาทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดู โคตรคุ้มเพราะฉะนั้นใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเจอร้าน PRIMKUNG เอ้ยไม่เอา PRIMKUNG ดีกว่าลุงเหม็นช็อปถ้าคุณเจอลุงเหม็นช็อป by PRIMKUNG ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ <laughs> เห็นแล้วอยากโดนอยากเล่น ก็ ไปหาโหลดได้นะครับผมโซนโฟ หรือถ้าเอาง่ายหน่อยก็กดลิงก์ผมทิ้งไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะโดนโอ้ย น่ารักจังเลยครับ ขออนุญาตฮะขออนุญาต <laughs> เจอกันเด็กๆ